สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดยมูลที่โพธิศาสตร์กับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชรคุณดิลกดร.แหลม มาบรรยาย ธรรมในเรื่องพระสูตร วันนี้คงอยู่ในพระสูตรที่เรียกว่าสักกปัญหาสูตรก็คือ ปัญหาธรรม ที่ท้าวสักกะถามพระพุทธเจ้า ครับ วันนี้คงอยู่ในตอนที่เรียกชื่อว่าอินทรีย์สังวร ปัญหา ของสักกะสูตรนี่ก็คือเรื่อง อะไรเป็นเครื่องผูกพัน ของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย พระเจ้าก็ตอบไปว่าไอ้เครื่องผูกพันทั้งหมดมาจากความคิดนั่นแหละความคิดปรุงแต่งมันเป็นเหตุสาเหตุของทุกอย่าง นะคิดถึงทุกข์ เพราะฉะนั้นการจะดับคิดได้ยังไงมันถึงจะดับทุกข์ได้ นะ ก็คิดเป็นถึงทุกข์ มันก็ต้องดับที่คิดไม่ใช่ดับที่ทุกข์ เพราะทุกข์มันเป็นผล มาดับที่คิดดับที่คิดทำยังไง นะครับ เรื่อง ก็เรื่องใจ นะโสมนัสโทมนัสหรือวางเฉยยังไงที่มันถูก นะไอ้ที่ทำที่ควรทำที่ไม่ควรทำ ข้อที่สองก็คือว่า มีศีลเนี่ยทั้งกายวาจา นะที่ควรทำกับไม่ควรทำเหมือนกัน ทั้งสองตัวที่ผ่านมาทั้งหมดก็ไอ้ที่ทำน่ะทำให้ บุญมันเจริญขึ้น ที่เป็นกุศลน่ะกุศลผลบุญน่ะ มันเจริญขึ้นก็ทำ นะ ก็ควรจะเสพ ไอ้ที่มันทำให้ กุศลมันเสื่อมลง บุญมันเสื่อมบุญมันหายไป แต่ว่าบาปมันมีมากขึ้น นะ มันก็เกิดการจองเวรมากขึ้น ถูกไหม ว่าไม่มีแล้วก็จบ นะกายวาจาเพราะเหลือวาจาในแสบ ที่มันสำคัญนะ มันเป็นตัวเริ่มต้นเลยก่อเรื่องขึ้นมาคือพูดนี่แหละ ก่อนที่เท้าจะไปถึงเนี่ยมันมามือก่อนแล้วมันมาจากปากก่อนแล้ว จากปากมาลงล่างเลย ลงมือลงตีนล่ะ ใช่ไหม นะมันเป็นอย่างนั้น แล้วก็จองเวรก็มันก็ซัดกันไปเอาปืนยิงเอามือก็มีใจอะไรก็ใช้ปืนยิงก็มีบางทีต่อยก็ไม่มีเท้าก็มี มันเป็นซะอย่างนั้น นี่สำรวมในเขาเรียกว่าสำรวมในศีล นะที่ทำแล้วมันเจริญขึ้นบุญเจริญกุศลเจริญธรรมไอ้ที่บุญเจริญไอ้ที่มันเกิดบาปบุญนะที่เกิดการจองเวรการเบียดเบียนและการเป็นโทษเนี่ยอย่าไปทำ สุดท้ายเนี่ยตอนนี้เจ้าสกาถามก็คืออินทรียสังวร นะ เพราะอะไร พอใจไม่พอใจ ถูกไหม มันเกิดความพอใจไม่พอใจ อะไรทำให้เกิดพอใจไม่พอใจล่ะ ยึดความพอก็คืออะไร ก็คือไอ้ตัวสำคัญคือตัวที่เรียกว่าอินทรีย์สังวร ก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็คือกามคุณนั่นแหละ นะ ติดในรูปติดในเสียง นะติดในกลิ่น ติดในสัมผัส ไอ้พวกนี้ถ้าติดเสร็จ แล้วไม่พอใจถ้าแต่ตัวเองไม่ทำให้ติดมันก็ไม่พอใจ นะมันทำให้ไอ้มาละลานไอ้อาเสพติดของตัวเองเหมือนเสพติดอ่ะ ถามว่าโกรธไหมล่ะ โกรธเสียใจไหมเสียใจหน้าตาฉันเนี่ยทำไมสู้เขาไม่ได้ ทำไมเสียงฉันไม่ค่อยได้ยินหงุดหงิดนะเสียงฉันมีปัญหา เป็นโทษอ่ะที่เกิดปัญหาขึ้นมาเป็นโทษก็มีปัญหา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หน้าตาฉันนี่ไม่ดีเลยสู้คนอื่นไม่ได้ ก็น้อยใจเป็นโทมนัสเสียใจ มันไม่เกิดให้เกิดผลดีเลย แล้วก็เกิดความอิจฉาริษยาไหมอิจฉาริษยาคนอื่นทำไมดีกว่าฉันเปรียบเทียบแล้วล่ะ เมื่อเปรียบเทียบแล้วมันก็เกิดอะไรอ่ะ จิตก็คิดมากวิตกกังวลสารพัด นะพอใจไม่พอใจอคติขึ้นมาเลย นะ อคติก็ริษยาใช่ อิจฉาริษยาก็กระทำไปในทางที่มันเป็นอกุศล นะครับไอ้กุศลก็ไม่ได้ เพราะในอันนี้คือสำรวมหน่อยนะสังวรในอินทรีย์ทั้งหลายนะเวลาชอบก็รักเหลือเกิน ฮะไม่บูด้านที่จะก่อให้เกิดความไม่รักหรอก หลงไปอยู่ในนั้นน่ะ เวลาเกลียดก็เกลียดเหลือเกิน แต่ถามว่ามันมีเกลียดมันมีรักมันมีหลงเนี่ยมันไม่เหมือนแต่ละวันมันไม่สม่ำเสมอ บางวันรักกันมันดีๆพรุ่งนี้ทะเลาะกันละ ผัวเมียทะเลาะกันไหมล่ะมีไหมล่ะอยู่กันอย่างดีเวลารักก็หวานชื่นเวลาเกลียดก็โกรธกันเหลือเกิน ลงไม้ลงมือกัน นี่เพราะอย่างนั้น นะเพราะต้องสังวรพระเจ้าบอกต้องสังวรในอินทรีย์ รูปรสกลิ่นเสียงวันนี้ซื้อกับข้าวมาไม่พอใจไม่อร่อยยังจะไม่กินอย่างนี้ทำไมซื้อมาให้ฉันก็โกรธขึ้นมาอีก ขว้างทิ้งขว้างจานที่ทะเลาะกันละนะเนี่ย ของคนทำงานแทบตายก็กลับบ้านเนี่ยภรรยากลับมาบ้านทำกับข้าวอีกทำก็ไม่เป็นพอใจโดนอีก ก็ทะเลาะกันเลยสิ ใช่ไหม อย่างนี้เนี่ย ก็เรียกว่าสำรวมในอินทรีย์อย่าหลงไปในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหรือว่าสัมผัสเหมือนกัน รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสห้าอย่างเนี่ยอย่าไปหลงอย่างมันมาก นะอย่าไปสุดขั้ว พระเจ้าบอกต้องสำรวมนะ ไม่ว่าดีใจก็ดีใจหาย ชอบก็ชอบใจหายกลิ่นนี้ฉันชอบอย่างอื่นฉันไม่ชอบก็เกิดความโกรธขึ้นมา รสนี้ฉันชอบฉันต้องกินอาหารชุดนี้ฉันต้องกิน บางคนเนี่ยนะเป็นมะเร็งเนี่ย นะเขาให้กินข้าวอะไรไหมข้าวซ้อมือไม่กิน ฉันยอมตายที่ฉันจะยอมกิน พอจะตายจริงก็ทุรนทุราย มันเป็นซะอย่างนี้บางคนไม่กินเลยครับ นี่เพราะติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสห้าตัวครับสังวรหน่อยเขาเรียกว่าสังวรอินทรีย์แปลว่าร่างกาย นะอินทรีย์ร่างกายสังวรอินทรีย์ห้าอย่างครับ นะตาดูที่ตา นะรูปอย่างนี้ฉันชอบรูปอย่างนี้ไม่ชอบแฟชั่นอย่างนี้ฉันชอบไม่แฟชั่นอย่างนี้ฉันไม่ได้ฉันได้ชอบแต่แอปสตาร์บัคอย่างเดียวอย่างอื่นฉันไม่กิน กินแต่สตาร์บัคอย่างเงี้ยราคา100-200 บาทอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเนี่ยค่า หากินได้วันละไม่กี่ตังค์ไม่ถึง100กินกาแฟที่สตาร์บัคก็กินอย่างนั้นเคยอยู่อเมริกามาเมืองไทยก็ต้องกินอย่างนั้น ไม่มีเงินก็ไปเที่ยวเค้นกับคนอื่นเขา ซื้อแอปเปิลอยู่อเมริกาใช้แต่แอปเปิลมานี่ไม่เอาอะไรอื่นข้ออื่นแอปเปิลโวโวอะไรก็ไม่เอาทั้งนั้นน่ะ แต่เงินทรัพย์ในกระเป๋าไม่มีเป็นค่าเช่าบ้านมีผ่อนส่ง งานก็ไม่มีทำก็อยากได้แบบนั้น เมื่ออยากได้มากๆก็ไปหาทางที่ผิด นี่แหละ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งนั้น นะมันสังวรสำรวมหน่อย ดูตามความเป็นจริงว่ามีกำลังก่อนแล้วเมื่อดูตามความเป็นจริงดูตามฐานะดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นมันก็สามารถที่จะ ปฏิบัติสิ่งที่เป็น กุศล นะไม่ปฏิบัติสิ่งที่เป็นอกุศลไม่ทำบาป บางทีทำบาปต่อพ่อแม่ก็มี ลูกแบบนี้ลูกบางคนเนี่ยพ่อแม่มีจะกินต้องหามาให้ อยากจะฉันอยากจะแอปเปิลฉันเป็นเด็กนักเรียนนอก แต่ตอนนั้นเจ๊งในปี 40นะเจ๊งมาทุกคนเคยรวยมาอยู่ก็เจ๊งมาทำยังไงอ่ะ นี่100 ล้าน นะอยู่ๆฟาดไป 1,000 ล้านอย่างเงี้ย ในปี 40น่ะบางคนทำใจไม่ได้ในวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ความเคยชินมันเคยอย่างนี้ มันเสียทั้งหลายทนไม่ได้แต่เท่าแก่พอทนได้ เพราะเท่าแก่นี่ก็ เริ่มไต่เต้ามา เพราะสุดท้ายเนี่ยเท่าแก่มาแก้ให้เสียทั้งหลายหมดในปี 40 น่ะ ใช่ไหมท่านผู้ชมพระเจ้าถึงบอกว่าให้อินทรีย์สังวร อย่าเคยชินกันได้อย่างนี้มันเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความเป็นจริงมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ต้องดูตามความเป็นจริง งั้นจะพลาดถ้าไม่ตามความจริงก็จะพลาดในการประกอบสิ่งที่เป็นอกุศล นะครับนี่คืออินทรีย์สังวรอย่าไปหลงกับรูปรสสัมผัส นะครับ โอเคไหมครับท่านผู้ชม ก็บทนี้คืออินทรีย์สังวร นะ ที่ต้องทำ ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับสั้นๆนะครับอินทรีย์สังวรครับขอบคุณครับสวัสดีครับ